สวัสดีครับน้าหนิงสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับน้าหนิง
ครับ
ะน้าเนงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ มาติดตามอีก
ถือกหลายบ่น้าหนิง
บอกค่ะโพดซื่อๆแต่ว่าเจ้าของซื้อมันบ่ได้
โอ
ลอง้ซื้อเราไอไปซื้อเราก็มีแนวปัดออกเพิ่นให้บอกอย่างเดียวค่ะซื้อบ่ได้
โอ้ให้เป็นสะพานบุญ
ค่ะ ค่ะ เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี อย่างเดียวค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับ
อืม
ค่ะ ไปซื้อเรามันบ่ได้ค่ะ มันเหมือนจะพยายามซื้อแต่ว่ามันมันซื้อไม่ได้
เข้าศูนย์หกเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แบบว่าเพิ่นบ่ให้เลยบอกง่ายๆซะเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้น้าหนิงเป็นแค่สะพานบุญ
ค่ะบ่ให้ คันนานิง ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยบ่ซื้อค่ะ
กับตัวเลขก็ตรงอยู่แล้วครับ ผมก็คือหนึ่งหกศูนย์ สองหกศูนย์น้าหนิงก็บอกอยู่แล้วว่า
น้าหนิงไม่ซื้อเลยค่ะน้าหนิงบอกอย่างเดียว
แต่ว่าน้าหนิงนั่นให้วงกลมเน้นๆนั่นหนึ่งหกศูนย์เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เนาะที่เพิ่นมาบอกแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่น้าหนิงที่ที่ปู่เพิ่นมาบอกขึ้นหนึ่งหกศูนย์นี่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ ที่มาบอกคือน้าหนิงบอกว่าหกศูนย์เนาะจ้ะ
ค่ะ
อืม
ครับนี่ตัววงกลมไว้
ตอนศูนย์หนึ่งหกนั่นเป็นความชื่นชอบส่วนตัวของน้าหนิงแต่ว่าปู่เพิ่นบอกว่าไปซื้อแล้ว
เนี่ย ค่ะ ดีนะ ดีนะที่บออกหนึ่งหกศูนย์เนาะออกศูนย์หกศูนย์โอ้ยเกือบ
ครับ
เอฟ ซีได้สามตัว
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาเป็นเรื่องราวเป็นจังไดก็เป็นหยังเพิ่นคือบ่ให้น้าหนิงซื้อ
ค่ะ บ่ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไอ้มีตำนานของเพิ่นที่ที่นานิงภูมินานิงนอนอยู่ตรงนั้นค่ะบ่ได้เล่าประวัติให้ฟังเนาะค่ะ ที่ที่พอพอเทื่องมามันกะคนละหม่องเนาะค่ะ กับศาลเจ้าประดู อันนี้เป็นภูมิของที่หม่องนานิง
โอ
นอน้นอนเองค่ะ
เป็นภูมิอยู่กับเถียงที่น้าหนิงอยู่
จ้ะ ค่ะ
อืม
ไอชื่อไอเจ้าภูมิเพิ่นชื่อพ่อสอนคำผ้าเนาะค่ะ
สอนคำพา
เป็นเป็นร่างเป็นร่างเป็นร่างองค์ใหญ่ๆแต่ทรงผมเพิ่นเหมือนพ่อล่อหา แต่ถ้าเป็นสอนคำผ้าหนูอยากให้ถ้าสิมาบอกมีโศกมีลาภอีกหนูอยากให้ เอฟ ซี มาซอยกันปั่นกันสร้างค่ะถ้ามาในงวดนี้อีกแล้วค่ะ ต่อไป
ครับ
คือว่าเพิ่นเป็นไอ้ทรงไอ้ทรงผมคือหัวไอ้ผ้ารอห้าน่ะ แต่ว่าไม่ได้ขี่ม้านะ
สมเด็จรห้า
จะเป็นนั่งนั่งไม้ จะเป็นนั่งก้อนไม้กลมๆ
ครับ ครับ
กับไอ้กับไอ้เอกลักษณ์ลูกศรเพิ่นหนูก็ว่าน่าจะเป็นดาบ ดาบที่ถือไว้เป็นดาบรูปไม้นะไม่ให้เป็นดาบรูปเหล็ก เนี่ยเป็นเป็นรูปตัวใหญ่ๆนะคนตัวใหญ่ๆ
อืม ครับ
แต่ว่าไม่เคยเห็นมีที่ไหนนะคะ
โอ้ โอ้ขอสวนในเด้อครับท่านผู้ชมแป๊บเดียว
เอฟซีจ๋า ค่ะ
ถ้า
ค่ะ
มันเข้างวดนี้น้าหนิงอยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี ซอยสร้างรูปเหมือนเพิ่นแม่นบ่ครับผม
ซอยมาเป็น ไอ้ที่ที่ที่มาเข้าบอกน้าหนิงเนี่ยค่ะ ที่เป็นทรงรูปอย่างเงี้ยนะคะ
โอ
ที่ภูมิน้าหนิงนะคะที่พ่อสอนเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อพ่อสอนคำพาเพิ่นเป็นภูมิอยู่หัน
้
ครับ
ค่ะ
เพิ่นอยากได้รูปเหมือน
ค่ะ ให้ปั้นเป็นรูปเหมือน
อืม โอ้
บ่ได้เป็นท้องเป็นหยังแต่ว่าให้เป็นคล้ายๆเหมือนไอ้สีเหมือนเหมือนจ่องผ้าพระธุดงค์นะคะให้เป็นสีไม้ค่ะ
อืมครับครับ ครับผม
รูปใหญ่ๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเลสซิ่ง
เอฟซีค่ะ ค่ะ
เป็นเลสซิ่งจังซี่บ่หรือเป็นปูน
หนูว่าหนูว่าในความเชื่อที่จะโพดให้บอก เอฟ ซี ทั่วประเทศที่เลขที่นันนิงบอกแม่นแม่นเป๊ะๆทุกงวดที่นันนิงซื้อบ่ได้เป็นสะพานบุญให้ย่านว่าเป็นย่อนพ่อสอนคำพานี่แหละค่ะ ที่มาสถิตอยู่บริเวณที่นันนิงเนาะเพราะว่านันนิงอยู่แต่นาเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นกะอยากบอกว่าอยากได้ตรงนี้แหละอยากมีตัวตนขึ้นมานะคะ
อื
ค่ะ ในความฝันมันกับมาเบิงกะแบบแบบนันนิงมาเว้าภาพมันกับเป๊ะเป๊ะเป๊ะที่ที่บอกที่บอกพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ไปนี่นะเหมือนอยากให้มีรูปปั้นขึ้นเป็นเป็นตัวองค์เพิ่นจริงๆน่ะ
ค่ะ
อยากให้มีรูป
ครับ
โนว่าค่ะ
เหมือน อยากมีรูปเหมือนเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นอายุประมาณจักปีล่ะครับนี่
อืม โอ้
ประมาณเบิ่งครับ
อืมถ้ากันได้ก็จะเว้าถึงกะ
ก็จะเป็นคนโบราณแหละเนาะ
แต่ใดแต่ใดแต่ใดกะสิร้อยศาสตร์พันศาสตร์ก็จะสินับได้ก็
ประมาณ อืม
เอาลักสักห้าเก้าสิบขึ้นซะหนูว่าค่ะ
เอาเก้าสิบเก้าศูนย์ เนาะครับเนาะ
เก้าสิบขึ้น
อื
<laughs> หนูว่าคิดว่าน่าจะเก้าสิบ
ม
อืมครับ
ขึ้น ทรงผมเนี่ยจะเป็นทรงแบบโบราณเลยค่ะเหมือนพระองค์รอห้าเลยนะคะห้าเก้าศูนย์มั้ง
อ
อืมถ้า
ืม
ห้าร้อยเก้าสิบ
จะลอง
ปี
ถ้าจะลองก็ห้าเก้าศูนย์นะคะแต่ว่า
ห้าเก้าศูนย์
ไอไอองค์องค์เพิ่นแนวนี่หนูว่าเพราะว่าอายุเพิ่นประมาณเก้าสิบแต่ว่าทรงผมเพิ่นเหมือนรอห้าหนูว่าห้าเก้า
โอ้
อืม
ศูนย์
จับใส่เลย
อ๋อ
อ่าถ้า เอฟ ซี จับเป็นนะคะ
ห้าเก้าศูนย์
อืม
<laughs>
อันนี้เพิ่นบ่ได้บอกแม่นบ่ครับเนาะ บ่ได้
ไม่ได้บอกนี่เป็นภูมิของน้าหนิงที่เพิ่นที่พ่อสอนคำพาบอกไอ้กระซิบ
ครับ
ค่ะ
อ้าวลองเบิ่ง
กระซิบบอกภูมิเจ้าที่บอกหนูอย่างเงี้ย
อืม บอกว่าเป็นลักษณะนี้
ถ้าถ้าถ้าบุญถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศถ้าพี่น้องได้หรือว่า
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภก็ขอแผ่อะไรมาช่วยกันช่วยปั้น
ครับ
คงจะไม่หนักหนาอะไรเพราะว่า
ครับ
คนละห้าละสิบเนาะค่ะเป็นสะพานบุญเพราะว่าน้าหนิงเป็นได้แค่สะพานบุญถ้าจะไปซื้อก็เหมือนมันเลขวิ่งหนีมันไม่ให้หนูได้
ครับแม่นๆ
คันสิให้น้าหนิงคิดเองก็เฮ็ดบ่ได้สิให้เพิ่นปั้นมาเองก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ให้น้าหนิง
มันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าถ้าหนูไป ถ้าหนู ถ้าหนูไปซื้อ เอฟ ซี จะไม่ถูกถ้าหนิงไปซื้อเลขมันก็จะเคลื่อนแบบเนี้ย
อื ม กะลาบัดนี้สิให้น้าหนิงปั้นรูปเหมือนเพิ่นก็บ่ได้เพราะว่าน้าหนิงบ่ได้มีทุนทรัพย์ตรงหัน
ไม่ได้ก็เลยฝากเป็นสะพานบุญให้ เอฟซี
โอ
คือว่าที่หนูบอกอายุเพิ่นเก้าเก้าสิบปีแล้วก็ทรงผมเหมือนรห้า
้ คล้ายๆรห้า
ก็เลยว่าเอาคร่าวๆไปก่อนห้าเก้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
ให้
ตอนนี้เอาคร่าวๆไปก่อนบัดห่าเอฟ
ค่ะ
ซี มักตัวเลขตัวนี้
เดี๋ยวใกล้
อา
ยังบ่ทันฝันเนาะครับตัวนี้เนาะ
ถ้าใกล้เลขจะออกถ้าไอพ่อสอนคำพามาหาหนูอีกหนูจะพาไปดูภูมิที่จะที่จะไปดูที่จะปั้นขึ้นนะเป็นต้นไม้คู่
ครับผม ครับ
นะคะ
ค่ะ
โทรไปหาพ่อเทืองหน่อยเด้อคันฝัน
ค่ะ
สิฟ้าวมาโลด
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
ครับ
มันก็มันก็จะมีประวัติอยู่ดอกครับเพราะว่าเป็น
ค่ะ มันมันมันจะมีประวัติภูมิไผภูมิมันเป็นเป็นย้อนหยังนะนิ้งคือซื้อเลขบ่ได้
ครับ
ถ้าซื้อแล้วพี่น้อง เอฟ ซี กับสิบ่ได้ก็สิบ่ได้กันถ้าบ่ซื้อปั๊บมันก็ออกบนๆนี่บอกคือบอกหกศูนย์นะนิ้งบ่ซื้อปั๊บ
ครับ
เอฟ ซี ทั่วประเทศเพิ่นก็ได้
อื
น่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ม คล้ายๆ
มันมันมันเหมือนบ่เชื่อมันก็น่าเชื่อน่ะค่ะ
ก็ยังว่าเพิ่นให้น้าหนิงมาเป็นสะพานบุญ
พี่น้องเอฟซีจ๋า ค่ะมันจะเป็นมาอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่นจะมาแบบว่าให้เราปั้นแบบนี้มันไม่มีที่ไหน
อื
แล้วก็มีชื่อมาด้วย
ม โอ
ว่าเพิ่นชื่ออ้ย่างนั้นอย่างเงี้ย
โอ้เพิ่
เพิ่นบอก
มันจะ
นบอกชื่อมาเลย
เลย
ซื้อซื้อแบบนี้ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าค่ะ
สอนคำพา
เพราะว่าเจ้านางเทพีมีเจ้านางเทพีมาบอกเป็นเป็นผู้หญิงบอกว่าเพิ่นอยากอยู่ตรงนี้พอสอนคำผ้าเป็นเจ้านางเป็นเจ้านางเทพีเลยนะ
อืม ครับ อืม
สวยงามค่ะ เป็นพระนางเทพีสวยงามพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แต่ถ้าถ้าเป็นนี่เป็นไอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าแต่ว่านันนิ้งเองเชื่อสนิทค่ะ ตรงที่อยู่ภูมิอย่างนั้นอย่างอย่างที่ตรงนั้นน่ะ คือมาถ่ายที่ที่บอกไปก็ออกบนโบนบนโบนตลอดแม่นบอก
ครับ
นานิ้งบ่ซื้อนั่นออกทางว่าได้นานิ้งซื้อสังเกต เอฟ ซี สิบ่ได้โลด
จะไปคนละอย่างเลย
ใช่ถ้านานิ้งลองทุ่ม มันเห็นไหมมันไม่ออก ถ้านานิ้งไม่ซื้อคืออย่างเงี้ยหกศูนย์มันก็ออก เนี่ย จริง ๆ มันจะออกศูนย์หกศูนย์โนดมันไปเบียดเป็นไอ้ยักษ์ที่
ศูนย์หก
หรือน้าหนิงอ่านฝัน ฟังผิดบ่จักอาจจะเป็นศูนย์หกศูนย์บ่จักได้ยินเป็นหนึ่งหกศูนย์
ครับ
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
โอ้ที่งวดที่ผ่านๆมานี่ที่พอเที่ยงเขาได้มาทายถ้ำนั่นที่ถูกซะมากก็เป็นแต่พี่น้อง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
บ่เป็นตัวนันหนิงเพราะนันหนิงนี่บ่สามารถจะไปซื้อได้
ค่ะ คือ พี่พี่น้องเพิ่นถือเพิ่นจะถือหลาย เพราะว่าเป็นสะพานบุญเพิ่นก็จะทุ่มใส่คือว่าเป็นสะพานบุญให้ให้พี่น้องหนุนกันขึ้นเว้าง่ายๆดุนหนุนดวงให้พี่น้อง
อื ม อืม ครับ
ไอให้ได้ตามโชคตามลาภลอยขึ้นไปด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะค่ะ
ให้มีโชคมีลาภสุพนเนาะอ่ะเอาตัวเลขโซ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งสักวัน
ค่ะ ค่ะ
ห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์กับห้าเก้าศูนย์อ่ะ
ห้าเก้าศูนย์ค่ะ
เฮาจังได๋เฮาก็จังถ่าเบิ่งกับความฝันอีกครั้งหนึงเนาะบ่าวแอม
ค่ะ
ครับผมพ่อเทือง
เนาะ ว่าคันเพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ดอีหลีเพิ่นต้องมาบอกแม่นบ่ต้องมามาสื่อสาร
เพิ่นต้องมาเขา
ครับ
ผ่านอันหนิง
ค่ะ ถ้าถ้ามาฟันอีกหนูจะพาไปดูสถานที่เราจะปั้นกัน
อ่า ครับผมอ้าว
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยคือไอไอคือที่ว่าห้าเก้าศูนย์หย่อนยังเนาะค่ะทรงผมเพิ่นเหมือนรอห้าแล้วก็อายุเพิ่นประมาณเก้าสิบปี
ตัวเลข
เนี่ย
อืม
ห้าเก้าศูนย์เด้อค่ะ
ให้พี่ให้น้องไปลองเสี่ยงโชคเบิ่งก่อน
งวดนี้ค่ะ
ซิมซิมเบิ่งซะก่อนเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
บ่ซิมซิ
ครับผมพ่อเทือง
บ่แน่เด้
มละค่ะถือกถือกโลดละ
บ่แน่เด้บัดหาบัดหาฝันอีหลีเพิ่นว่าเออตกนั่นละมึงบอกไปมื้อนั้นละภาษีว่าเนาะบ่าวแอม
ครับครับผม
คันคัน
เนาะ
ครับผมพ่อเทือง
คันคันเพิ่นยังไงตั้งศาลศาลขึ้นมาอีหลีก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศเนาะค่ะพอบอกเป็นสะพานบุญทุกๆช่องเนาะค่ะที่พี่ทุกๆช่องมาไทย
ครับ
ทำเป็นสะพานบุญซอยกันค่ะถ้าอยากให้
ครับผม
อืม
มีศาลพ่อสอนคำพาขึ้นจริง ๆ ขอให้ดลบันดาลให้เลขออกค่ะ
ครับ ขอบคุณคร
อืม ครับ ขอบัคุณอันนี้ครับ
บสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับนะครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ